สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้า รายงานของผมทุกวันเป็นเสมือนเรียลลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันที่น่าสนใจดูครับ ชี้แหล่งอาหารโลกจากทะเลดำถึงมิดเวสต์โดนสภาพอากาศสุดขั้วคุกคามหนัก คิวสหราชอาณาจักรไม่รอดการโจมตีจากความร้อนที่ผิดปกติ ญี่ปุ่นโดนกดดันหนักให้ผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเพิ่ม สาม เท่าในปี สองพันสามสิบห้า ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ อาจารย์เพชรผู้เชี่ยวชาญประจำรายการจะมาเจาะเปรียบเทียบการท่องเที่ยวในต่างแดนกับในไทยใครดีกว่าและจะทำให้ยั่งยืนอย่างไร ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มด้วยการนำเสนอข้อมูลที่สามารถบอกกับผู้ชมได้เลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของมนุษย์นั้นได้ทำให้โลกปัจจุบันไม่เหมือนอดีตแล้วและเรากำลังจะได้รับผลกระทบชัดๆจากปริมาณอาหารของโลกที่ลดลงจากผลของการเปลี่ยนแปลงนี้เมื่อ นักอุตุนิยมวิทยาสหรัฐชี้ว่าโลกในแนวทะเลดำไปจนถึงเขตมิดเวสต์ตอนกลางของสหรัฐอเมริกานั้นกำลังโดนสภาพอากาศสุดขั้วคุกคามผลผลิตที่เป็นแหล่งอาหารของโลกอย่างหนักเลยครับ มาดูกันนะครับทะเลดำหรือ Black Sea นั้นก็คือทะเลที่อยู่ระหว่างทวีปยุโรปทางตะวันออกเฉียงใต้เอเชียไมเนอร์และก็คอเคซัสนะครับขณะที่มิดเวสต์นั้นอยู่ทางตอนกลางของสหรัฐอเมริกาครับและนี่คือแนวที่นักอุตุนิยมวิทยาสหรัฐชี้ว่ากำลังเจอกับสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานจนคุกคามความมั่นคงทางอาหารโลกที่เรากลัวมาโดยตลอดนะครับการคาดการณ์ความแห้งแล้งในภูมิภาคทะเลดำซึ่งเป็นแหล่งผลิตธัญพืชสำคัญนั้นทำให้ผลผลิตอย่างเมล็ดทานตะวันและข้าวโพดมีแนวโน้มลดลงครับขณะที่ฝนตกหนักในสหรัฐอเมริกาหลังจากมีอุณหภูมิใกล้สูงสุดเป็นประวัติการณ์จากการเกิดคลื่นความร้อนก็ทำให้พืชผลเสียหายแบบนี้ก็จะไปกดดันให้ปริมาณผลผลิตทั่วโลกลดลงและราคาถีบตัวสูงขึ้นครับนักอุตุนิยมวิทยาบอกว่าภูมิภาคทะเลดำกำลังส่งสัญญาณเตือนว่าจะเกิดความแห้งแล้งและฝนที่ต่ำกว่าปกติในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมซึ่งจะยิ่งไปลดผลผลิตข้าวโพดและดอกทานตะวันในภูมิภาคนี้เข้าไปอีกนะครับก็เนื่องจากการที่อุณหภูมิที่สูงเป็นประวัติการณ์ทำให้การเพาะปลูกนั้นล่าช้าและต้นพืชเจริญเติบโตได้ไม่ดีครับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศลักษณะนี้ที่ทำให้มีสภาพอากาศร้อนจัดและฝนตกต่ำกว่าปกตินั้นยังเกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างกับพื้นที่การเกษตรในรัสเซียจีนอินเดียและก็บางส่วนของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับสำหรับราคาข้าวสาลีโลกตอนนี้พุ่งสูงขึ้นถึงระดับสูงสุดในรอบ สิบ เดือนเมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะครับหลังจากที่สภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยไปลดผลผลิตพืชที่กำลังเติบโตในรัสเซียซึ่งเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีรายใหญ่ที่สุดเลยครับ ทางตอนใต้และตะวันออกของยูเครนก็พบกับสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งเช่นกัน โดยฝนในเดือนกว่าที่ตกมาในช่วง หนึ่ง พฤษภาคมถึง สิบ มิถุนายนนั้นมีเพียง ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสภาพปกติเท่านั้นครับทำให้ยูเครนต้องอยู่ในสภาพการมีเดือนพฤษภาคมที่แห้งแล้งที่สุดในรอบ สามสิบ ปี จึงไม่ต้องไปคาดหวังเลยนะครับว่าผลผลิตทางการเกษตรของยูเครนนั้นจะเป็นอย่างไรครับขณะที่ในสหรัฐอเมริกาฝนที่ตกมากเกินไปในภูมิภาคการปลูกพืชในเขตหลักในเขตของมิดเวสต์นั้น และการพยากรณ์อากาศที่บอกว่ามิดเวสต์นั้นจะชื้นขึ้นไปอีกครับได้สร้างความกังวลให้กับธุรกิจภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนะครับเนื่องจากว่าได้ไปเปลี่ยนความน่าสนใจจากผลกระทบจากคลื่นความร้อนไปสู่ฝนมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้มีน้ำท่วมพื้นที่ปลูกข้าวโพดและถั่วเหลือง โดยเฉพาะในเขตมิดเวสต์ตอนบนได้นะครับ ผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเหล่านี้กำลังให้ผลตรงกันข้ามกับทางฝั่งเอเชียนะครับก็คือฝนที่คาดว่าจะดีขึ้นช่วงกรกฎาคมถึงกันยายนจะบรรเทาความแห้งแล้งในบางส่วนของจีนครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการผลิตข้าวโพดและถั่วเหลืองในภาคเหนือและด้านตะวันออกของจีนนะครับแต่ปริมาณฝนที่มากเกินไปที่ไปเกิดขึ้นทางภาคใต้ของจีนนั้นอาจจะทำให้บางพื้นที่เปลี่ยนจากภาวะแห้งแล้งไปสู่น้ำท่วมอย่างรวดเร็วได้รวมทั้งความชื้นที่สูงขึ้นก็อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคพืชและศัตรูพืชด้วยครับขณะที่ฝนในฤดูมรสุมของอินเดียนะครับซึ่งต่ำกว่าปกติอยู่ถึงหนึ่งในห้าในเวลานี้ครับคาดว่าจะฟื้นตัวในเดือนกรกฎาคมทำให้การเกษตรในประเทศผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อย่างอินเดียเนี่ยแล้วก็ผู้นำเข้าน้ำมันพืชรายใหญ่ที่สุดของโลกด้วยจะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นได้ครับสำหรับภูมิภาคอื่นอย่างออสเตรเลียแล้วก็ทางบราซิลและก็อาร์เจนตินานี้ก็คาดว่าสภาพอากาศจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเช่นกันโดยบางพื้นที่มีฝนตกสูงกว่าค่าเฉลี่ยซึ่งจะไปช่วยเพิ่มแนวโน้มพืชผลข้าวสาลีได้ครับนี่คือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับและแนวโน้มที่เราจะมีปัญหาเรื่องอาหารโลกก็คงจะไม่จบลงต่อไปแน่ๆครับ ไปดูต่อแล้วครับกับทางตอนเหนือของยุโรปครับมีรายงานความร้อนสุดขั้วเกิดขึ้นนะครับเมื่อ ในที่สุดครับก็ถึงคิวสหราชอาณาจักรที่มีวันที่ร้อนที่สุดของปีเกิดขึ้นแล้วทำให้ชาวเมืองผู้ดีหลายล้านคนต้องตกอยู่ในภาวะการแจ้งเตือนสุขภาพเนื่องจากความร้อนครับ สหราชอาณาจักรประกอบด้วยสี่ประเทศทางยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือนะครับซึ่งก็คืออังกฤษเวลส์สกอตแลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือครับเป็นประเทศที่มีภูมิอากาศเขตหนาวนะครับตั้งอยู่บนละติจูดสูงจนเกือบถึงขั้วโลกอุณหภูมิที่ร้อนแบบจิ๊บๆของบ้านเรานั้นจึงอาจดูไม่ธรรมดาสำหรับคนที่นั่นครับ สหราชอาณาจักรนะครับได้บันทึกวันที่ร้อนที่สุดของปีที่ ยี่สิบแปดจุดสาม องศาเซลเซียสเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับถือเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับและก็คาดว่าบางพื้นที่อาจจะแตะถึง สามสิบ องศาในสัปดาห์นี้ได้นี่ไงครับก็อุณหภูมิขนาดนี้ดูปกติมากสำหรับเราคนไทยนะครับแต่สำหรับชาวสหราชอาณาจักรแล้วไม่ปกติเลยครับที่เขาจะเจอกับอุณหภูมิที่สูงถึงเพียงนี้ในช่วงเวลานี้ครับ ทางการอังกฤษจึงออกประกาศเตือนระดับสีเหลืองนะครับที่บ่งบอกว่าสภาพอากาศอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ที่มีความเสี่ยงจากความร้อนครับโดยบางพื้นที่ยังมีโอกาสเจอกับคลื่นความร้อนได้ด้วยอย่างไรก็ตามก็คาดว่าสภาพอากาศจะเย็นลงเมื่อมีเมฆมากขึ้นและมีฝนมากขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับก็ขอเอาใจช่วยชาวสหราชอาณาจักรนะครับให้รอดพ้นปลอดภัยและปรับตัวรับมือกับสภาพอากาศสุดขั้วที่เล่นงานยุโรปตอนเหนืออยู่ในช่วงเวลานี้ได้ครับ มาดูความเคลื่อนไหวของความพยายามให้มีการลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในภูมิภาคบ้านเราบ้างนะครับเมื่อญี่ปุ่นครับโดนกดดันจากบริษัทข้ามชาติให้เพิ่มกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนเป็น สาม เท่าภายในปี สองพันสามสิบห้า หรืออีก สิบ ปีเศษข้างหน้าครับบริษัทข้ามชาติหลายร้อยแห่งเลยครับเรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนเป็น สาม เท่าให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบห้า ครับเพื่อให้ญี่ปุ่นมีความมั่นคงทางพลังงานของตนเองอย่างมีนัยยะสำคัญและรักษาความสามารถในการแข่งขันระดับนานาชาติที่ต้องต่อสู้กันด้วยการลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้นะครับโดยเร่งให้มีการเพิ่มการลงทุนภาคเอกชนในโครงการพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นครับทั้งนี้ก็เพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันญี่ปุ่นพึ่งพาถ่านหินอย่างมากเกินไปการเรียกร้องนี้มีขึ้นเพื่อให้ญี่ปุ่นใช้แผนพลังงานเชิงกลยุทธ์ของตนเองซึ่งมีกำหนดจะเปิดเผยในปลายปีนี้เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนติดตั้งจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิกะวัตต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น สามร้อยหกสิบสาม กิกะวัตต์ก่อนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับในการเจรจาสภาพภูมิอากาศ คอป ยี่สิบแปด ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาประเทศเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศรวมถึงญี่ปุ่นด้วยได้ให้คำมั่นสัญญาที่จะเพิ่มพลังงานหมุนเวียนทั่วโลกเป็น สาม เท่าภายใน เจ็ด ปีนะครับซึ่งก็เป็นความพยายามระดับโลกที่แต่ละประเทศอาจมีส่วนร่วมที่แตกต่างกันไปแต่ปัจจุบันญี่ปุ่นมีส่วนแบ่งพลังงานหมุนเวียนอยู่แค่ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เองครับขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นก็ตั้งเป้าความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ แต่ก็ลังเลที่จะกำหนดวันที่จะยกเลิกการใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินในการประชุมด้านสภาพภูมิอากาศ จี เจ็ด ในปีนี้ครับสำหรับญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของโลกนะครับที่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างมากอยู่ก็เพราะว่าเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์หลายแห่งยังคงปิดการใช้งานหลังจากเกิดเหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดชิระเบิดหลังเกิดสึนามิในปี สองพันสิบเอ็ด หรือเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วครับ เป็นอีกเรื่องที่ชาว Go Green ต้องติดตามอีกเช่นกันนะครับว่าโลกจะลงเอยเรื่องนี้อย่างไรครับทั้งหมดนี้คือความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยฝีมือมนุษย์ที่ผมนำเสนอเพื่อชวนคุณผู้ชมปรับตัวรับมือด้วยการ Go Green ไปด้วยกันนะครับ และสำหรับช่วงของการพูดคุยเมื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้มีเคสตัวอย่างของการท่องเที่ยวในต่างแดนที่สามารถนำมายกเปรียบเทียบกับการท่องเที่ยวในไทยเพื่อความยั่งยืนได้ครับเราจะไปดูเรื่องนี้กับดรเพชรมโนปวิทย์นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญประจำรายการของเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาเยือนรายการอีกครั้ง
ยินดีครับ
วันนี้แตกต่างจากหลายๆเรื่องที่อาจารย์มาพูดเลยนะครับ
ใช่ วันนี้ที่จริงก็คือผมเพิ่งกลับมาจากเอธิโอเปียนะครับ
อ่า
หลายคนอาจจะเอ๊ะไปทำอะไรนะฮะแต่ที่จริงก็คือไปสำรวจที่ดูนกนะครับ
นั่นเลยครับ
แล้วก็ปรากฏว่า
อ่า
เออประเทศเขามีความหลากหลายทางชีวภาพน่าสนใจนะครับเราสามารถที่จะเข้าใกล้สัตว์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้ก็พยายามย้อนกลับมาว่าเอ๊ะแล้วอย่างประเทศเราล่ะมันจะมีทางไหนที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวที่มันยั่งยืนเนาะที่จะเป็นทางออกของบ้านเราได้นะครับ
อ่า ครับ อ่า อาจารย์จะมาไขทั้งหมดให้เราทราบ
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพักสักครู่ติดตามกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ